จีนได้ให้ความช่วยเหลืออุดหนุนอย่างต่อเนื่องให้กับประชากรที่อพยพต่างถิ่นเพื่อหลุดพ้นจากภาวะยากจน โดยในปัจจุบันได้ประสบผลในด้านการจ้างงานเพื่อช่วยเหลือผู้ยากจน การพัฒนาอุตสาหกรรมและการจัดการชุมชน จนในช่วงปลายปี 2022 ที่ผ่านมา ประชาชนที่อพยพนั้นมีแรงงานกว่า 5,030,000 คน ในจำนวนนี้ 4,700,000 คนนั้นมีงานทำ ประชากรที่อพยพไปต่างถิ่นเพื่อหลุดพ้นจากภาวะยากจนนั้น มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2021 นั้น มีรายได้ถั่วเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าหยวน ขณะที่ในปี 2022 ได้เพิ่มขึ้นถึงกว่า 13,000 กว่าหยวน มากกว่าอัตราการเพิ่มเติมของรายได้เกษตรกรทั่วประเทศ ซึ่งในขั้นตอนต่อไป จะเน้นพัฒนากำลังการผลิตในพื้นที่ จัดการประชาชนอพยพ ปฏิบัติตามผลงานที่ได้มาจากการอพยพประชากรที่หลุดพ้นจากภาวะยากจนด้วย